น้องช่าง คือถ้าเราได้คุย เราได้ระบายออกไป มันก็ทำให้เรามีความสุขนะ มัน มันก็เป็นอะไรอีกแบบหนึ่ง ในมุมมองของพี่นะ คือสำหรับพี่ ถ้าสิ่งไหน มันพอจะคุยได้ พี่ก็อยากจะ ให้ ให้ทุกคนได้ แบบมันเหมือนกับเราแชร์ประสบการณ์ให้ ให้คนบางคนที่บางทีเขาอาจจะยังไม่รู้ไง น้องช่าง ว่า คือคุณจะได้ไม่ ไม่ต้องกลัวนะในจุด ๆ นี้ ถ้าโดนมาอะไรมั่ง อะไรอย่างเงี้ย อืม เมื่อวานนี้ก็ ก็คุย คุยกันเยอะอยู่ คือ พูดง่าย ๆ ว่า ถึงกับจะหย่าเลย แล้วเขาก็ เขาก็ขู่เราอยู่ พูดง่าย ๆ ว่าเขาขู่เราอยู่ แต่เราก็บอกไม่เป็นไร อยาก คุณอยากพูดอะไรคุณพูดไป แต่ถ้ามันไม่ได้อย่างที่ฉันคิดไว้ คือเราก็ไปเจอกันที่ศาล คือถ้าเรา เรารู้นิสัยเขาไง ถ้าเขาเมาอะ เขาจะดัน เขาจะดันอย่างเดียว ก็ไม่เป็นไร เราบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเธอหายเมาเมื่อไร เราค่อยมาคุยกันอีกที พอตื่นเช้ามาวันนี้ น้องช่าง เพราะว่าพี่จะเดินทางแล้วไง พี่ก็ต้องคุยให้มันรู้เรื่องก่อนนะ เออ จะเอายังไง แกก็ เรา เราก็เลยถามว่า เราจะ เราจะเดินเรื่องต่อไหมที่เราคุยกันเมื่อวานนี้ แส แสดงว่าเขาก็ เขาก็ยังมีสติอยู่ เขาก็บอกว่า ไหน เขาบอกว่าไม่ ฉันไม่ต้องการทำ พอเขาพูด พอเขาพูดว่าอย่างงั้น โอเค ถ้าคุณ คุณไม่ต้องการทำ แต่ คุณอย่ามาย้อนหลังฉันทีหลัง เพราะว่าคือ พี่จะย้าย พี่จะย้ายที่อยู่ออกจากบ้านหลังนี้ไง น้องช่าง แล้วพี่จะไปอยู่ ไปอยู่ที่นอร์เวย์ นอร์เวย์ แบบถาวรไงน้องช่าง แต่ แต่พี่ไปถาม ไอ้ ถามทางราชการแล้ว น้องช่างเขาบอกว่าไม่มีปัญหา เธอย้ายได้ ก็ถามเขาอยู่นะว่า มันจะมีผลต่อการ การที่เรายังแต่งงานอยู่ไหม อะไรประมาณนี้ อืม ไปถามเขาเมื่อวันพุธไงน้องช่าง เพราะว่าเขาเปิดวันพุธ วันพุธเข้าไป ที่ไปแล้วก็ เออ แล้วก็ไปนั่ง นั่งไลฟ์สด นั่งไลฟ์สดคนเดียวก็ร้องไห้ไป <chuckles> แต่ก็เพื่อน ๆ ก็มาเยอะหรอก คือบางทีมัน มันมีอะไรที่เราอัดอั้นตันใจอยู่ บางทีเจอเพื่อน ๆ เนาะ อืม ย้ายถาวร ใช่ น้องช่าง พี่จะย้ายถาวรไปอยู่เนาะ พี่จะย้ายถาวรไปอยู่นอร์เวย์ คือพี่กลับไปหนเนี่ย พี่ก็จะไปเดินเรื่องที่นู่นเลย ย้ายที่นู่น แล้วเมื่อ ช เมื่อเช้านี้พี่ก็คุยกับเขาแล้ว Det var godt far. Ja, nu har du lavet noget. Det var godt. <laughs> Så skal det være. Ja.
คือ พูดง่าย ๆ ว่า พี่ย้าย พี่ย้ายที่อยู่ของพี่ไปอยู่ที่นู่นถาวรน่ะน้องช่าง แต่คือพี่ก็ยังมีบ้านอยู่ที่นี่เหมือนเดิม แต่ แต่ทีนี้ว่า ชื่อพี่จะไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้แค่นั้นเองน้องช่าง แต่ใบ ใบทะเบียนสมรสอะไรอะ ก็ยังอยู่ ยัง ยัง มัน มันยัง มันยังมีอยู่ แต่ แต่เขา เขาก็อธิบายมาอยู่นะน้องช่างว่า มันไม่มีปัญหาหรอก คุณลองคิดดูว่า อย่างคนต่างชาติหลายคนที่เขาแต่งงานกับคน คนต่างชาติ บางทีเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้เอา เอาภรรยาเขา เขามาอยู่ที่ต่างประเทศด้วย เขาก็แยกกันอยู่ แต่เขาก็มีใบ ใบแต่งงาน แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นอะไรไป อะไรอย่างเงี้ย สมมุติเขาบอกว่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุใครเป็นอะไร คนที่รับมรดกเขาก็จะต้องดูว่าเขาแต่ง คุณแต่งงานนะ เออ คนที่จะได้ คนที่จะได้ ได้ก่อนก็คือ ก็คือ ส คู่สามีภรรยา แต่ถ้าเกิดว่าตายทั้งคู่ปุ๊บ เขาก็จะต้อง ส ซาว เอ่อ ซาวหาลูก มีลูก มีลูกด้วยกันไหม ถ้าไม่มีลำดับต่อไปก็คือจะต้องเป็นญาติ อะไรประมาณนี้ เขาก็อธิบายเรา เราก็เลยแบบโอเคนะว่า โอ๊ย มาอีกแล้ว วันละช่อง วันนี้เอาช่อง เอาช่องจริงมาเลย วันละช่อง ฝากบ้าน อ่า ฝากบ้าน อ่า มุนอุ้ยปุ้ยแหน่เด้อ ต่าง ต่าง ต่างช่องต่างฝากกันนั่นล่ะ มุนอุ้ยปุ้ย เพราะมุนอุ้ยปุ้ยกำลังสิ สิดันช่องใหม่ขึ้นมา มุนอุ้ยปุ้ยนี่ของเป็น เป็นของผู้กองยาเด้อ ยังอยู่หรือเปล่าหมุนอุ้ยปุ้ย คุณยายโฉม สวัสดีค่ะคุณยายโฉม